ทุกคนได้แล้วตัวนึงก็หลายทุกคน
สารจะไข่อยู่เลย เอาบังน้อยโทรมาโทรเมื่อหาบังน้อย ชื่อสมควรชื่อได้
กราบทักทายสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกคน มื้อนี้ก็ยังอยู่ป่าทุกคน แต่ว่าทีมงานเฮานี่ สิไปหาไล่กระแตบ่ฮัม หาเลาะด่านบ่ อันนี้กำลังพิงไฟทุกคนเอ้ยหน้าอากาศเย็นๆนะมื้อเช้ามา แต่ว่าตอนเช้านี่สิไปหายามไปยามกับดักทุกคนเลย ยามกับดักหมูป่าบ่ได้ยามเถิงละ ไม่ได้ยามเกือบเกือบทิศเลยทุกคนเลย หากมาฮอด เดินทางย้ายมาแต่พุ่นมาฮอดนี่กะพอดีค่ำเมื่อวานนี่ทุกคนเลย เดี๋ยวมื้อเช้านี่สิไปยามทีมงานเรานี่สิป้ามาไปหาเลาะป่านะ แล้วก็ไปหายิงนกกุมไห้ทุกคนเลยช่วงนี้กุมไห้เป็นลาย อยู่แคมป์บอนนี่ก็มีไม้กงนึง เอ้ทีมงานเฮากะ ของอยู่ของกินเฮาได้ มานำทางเมื่อวานนี่แน่ทุกคนเลย นี่ก็ กระแตทุกคน มาไล่เข้าหูคุดเอาตัวนี้
โคมกันยำก็โคม
เอา เซมครบได้ ถือแล้วบ่เซม ในโคเขาก็ดังดังไพ่นึ่งเข้า <laughs> เอามีไฟจังน้อยก่อนทุกคน จะไป ยังพยายามกลับยังพยายามกลับรัก เออเออมาไปต้องเขาหมดก่อนยันมาหยิบแฮวทุกคนเลย
มาแม่ก็ไปบ่ ไปแล้วเนาะ
หนึ่งหนึ่งเขาแค่นี้บ่
โหทำไมที่ทาง
หนึ่งพุ่นบ่ หนึ่งเชนี่เอาก่อนเช้ามันนี่ อะ ลงลงลงโกนพละทุกคนเลยลงดงพละพยายามกับดักก็เพราะว่ามามากับไปน้ำเขาเมื่อละ ยันมาหยิบกับดักทุกคนเลย ฮะเอาละ อ่ะเดินทางลงพยายามกับดักก่อนทุกคน ตอนนี้เขามาฮอดดงบนแหวอยู่แล้วทุกคน ลางนี่โชว์โดนนี่ห้องนี้ยังทันลันทุกคน พยายามต่อไปนะทุกคนนะ มายามห้องที่ช่องทุกคน สมอยทุกคน ยังบ่ทันลันทุกคน หลังนี้เขากลางอยู่นี่นะ หลังนี้คือแฟนนะทุกคนปกก่อน อ๋อตอนนี้ก็ยามมาแล้วทุกคนยาม ไปแล้วหกหลางยังสามหลางทุกคน ยังอยู่กกกระบก อยู่ห้องยามมาแหละเหาะเลาะไปยามให้ต่อทุกคน หลังอยู่กกกระบกกับบลันทุกคนแปลนแล้ว ก็เลยไปชะมันแปลน อ่ะตอนนี้ก็ยามแห้วก็ยามมืดแล้วทุกคนเลย สิหาเลาะป่าวะนี่ ห้องแถวนี้นะหมูดุดหมูหากินตลอดทุกคน จุดเป็นทางไปเลยทุกคน มันดุดทั่วหมดเลยทุกคน หอยยังไม่ไหม้เลยนะ กองหอทุกคนกองหอ กองหอแก๊กแก๊กแก๊กทุกคน ได้แล้วทุกคนได้แล้ว ได้แล้วตัวนึงทุกคนได้แล้วตัวนึงก็หลายทุกคน เล่นไปเล่นมาอยู่ทุกคน ก็ทุกคน ห้องกระดังมัน เอาตอนนี้ก็สิเมื่อหาทีมงานทุกคน เลาะกลับที่พักก่อน <coughs> มาได้ทีมงานมาละ
มาสองรอบแหละ
โอ้ใบสาร
ได้เพียงครับ
นี่ สี่โตห้าโตเขาไล่เอาเป็นโตเป็นๆเลย
สี่ห้าโต
ไปมาห้าโต
เออ ได้ห้าโต
ตายโชงบอก
โอ้ ได้แจ็คโต นี่
ล้านมัน
ฮะ
ไอ้นะ
ถือกับ
อืม
เอาบังน้อยโทรมาโทรเมื่อหาบังน้อยอันเขาล่ะเขาเรื่องมาขาย
ไป
เอสามมือแล้วเขามาถามหา
จักโล
สามโลเนี่ย
อืมเราก็ได้ส่งแต้ม
มันชื่อแล้วยังงูบาด
เสียดาย แต่มันเคยเห็ดได้ เขา
ไปบนเดียวน่ะมันเอาเราก็เรื่อง
ไปหาไอ้ไต่ไอ้ไต่ก็มาเอาโอ้
นี่
ไปจะไปเอา
เขาหู้แล้ว เขาหู้แล้วเขาสืบหาปลาค่าหลายหม่องเขาจัดการเองหมอน
พูดเร็วใช่ไหมไปทางไหนเลย โอ้ยให้มาแต่พุ่นให้มาแต่ เก็บออกพุ่นนะตัวสิบ่มาสิ
หิวข้าวหิวข้าว
ยันนกกินปลียิงนกใหญ่กินนกกระโต้งมันลายอยู่นะเขา
เป็นนกกระโต้งเฮาสิท่ายิงนกกระโต้ง แกงชื่อสาร น้องแค่นไม่เห็นไม่เห็นเนาะไม่ได้เนาะ
เข้าไปทางไหนเห็นเน้นเข้าไปในนี่บ่เห็นเลย
แม่มันก็ได้กับกกเป่า ตั้งมันบ่ออกก็ปีนี้
เขาบอกแม่นแท้บ้านน้อย
เนาะตอนนี้ก็แกงแกงสารเชกระเต โอ้ผักจือ มันเมื่อแล้วเนาะ
เข้ากับซิเมื่อเลย
เขาก็จะเมื่อละ นะแกงสารเชกระเต
ตรงโตหนึ่ง
ลูกยัง
ลูกกระแตบ่ โอ้ยพอนี่เห็นแล้วบ่ท่าได้ใหญ่กับ
หาเห็นเนาะ
เอามาหาก็มาคนเนี่ยมันไล่
อ๋อ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ไม่ใช่
พยายามเลย
บ่ล้างได้บ่เห็นนั่นเลย
อ่ามือ ลูกมันจนสวยปานนี้
อ่า เอามาทุกคนเข้าเข้าง่ายเข้าง่าย
มันจะทื่อเนาะน้อยๆอ่ะ
แกง
อ่าจะพูดจะผา
กินอาหารป่า
เราก็ต้องพบกินข้าวง่ายน้ำลูกน้ำหลาน อืมนะลูกรักเก้ารักเก้าขอโชคให้มานได้พ่อจะให้ได้ให้มานนะ
เอามาพอตี
มามา
ลุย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  ทางไม่เชียงเมียงเลย เป็นคำไดเชฟคำนั่นโลด
เบ้ ขอเย็น
เขาเย็นเอาเย็นให้ลูกน้อย อืมเขาฮ้อน
น้องก็จะเมย มา
นี่แล้วมันเห็นหิวปานหิวแห้งอีหลี ขัดไฟจ้างเลยตื่นมาเด้อเกลือเด้อ
เดี๋ยวมันหมดดอก อีก็ล
ชวนอย่าไปก่อนชูตายกินน้ำล้างกูก็หิว
มีบ่ติดเขายังง่ายอยู่ก่อนมัน
อะฮะ
ติดเขายังง่ายอยู่บ่ เอา เอามาพี่น้องมา กินข้าวข้าวข้าวง่าย ข้าวง่ายข้าวทิ้งอยู่เดียวนี่แหละ
ละเด้เนาะ ผักขมิ้น
อืม
ออกแต่หนทางเมื่อบอกพอคนตี
ปรุงไม่บ่
บ่
ทางด้าน
ด่านตัวเขาไปพุ่นเลย ด่านน้อยฮึดเลย ฮึดด่านนี้มีเขาฮึดเลยเราเราเขาพอหมูเลย ด่านนั้นเลย
อืม
แบบพุ่ง พอพอรู้อยู่เนาะ
ฟังเสียงหมาไว้เลย
มันได้มันได้กูโตบ่
ได้ตัวได้ตัวได้ ขายที่โต
แค่ท่อนไปพังหมอนยิงนก เรียกมันยิง
เฮีย
ลงไปสิบ่โอ้
คุณเนาะ
ยกมันยิงตั้งแต่ตื่นมาแล้วไปขาดท้ายหากมิดบางนึงนี่ เออเป็นกระบุงสมก็มันยิงได้
โตมันกินไม่ไง ลูกมัน
อืมมางับเลยคาด
ลูกข้างได้ลูกมันสองตัว
ใส่มันมาตึกแดงกินพร้อม
มาคนไพ่แล้วเนาะ
แดงกระเบื้องล่มโย
มีแต่อู้ก็ผ่านอยู่ละ โอ้โหไปละ
โอ้มันออกมาได้แล้ว
อืมออกได้แล้วเนาะ
เน็ตไปไงท้องอยู่แม่ ตัวกัดตัวกับกัดตึงอ่ะแล้วมันยังไง
เมา
เมาคนไทย
ท้องโย
เมาคนไทย
หมางับดึงกูดึงพี่ก็เดินนิดนึงถึงบอกว่า ทำเอาบ่ทัน
มันคำแยงเบิดสภาพคำแยง เดี๋ยวหาชานี่ไง กินเขาเลย
นกไปรีอยู่เฮาตลอดเนาะจัด
กดตรง
ไม่เป็นได้บ่
ได้
นี่งานนี่งานหนาวงานโดดไว้อยู่ปะ เนี่ย มีจำไม่ได้ยิ่งเยอะ
อืม
นั่น
หูแยมแป้งจะเบ้งอะไรจ้ะ
มันชกขีดหาเนาะ ขีดไว้คิดว่ายำลุน ยำเขาหี
อืมเขายากโคโคกระแตโคเหาะต่อบัดเนี่ย มันยิงนกบ่
นอน
กินยาอะไรก็ลงกินน้ำมองอะไรนกเนาะ
อืม
ตกตูงละเฮ้อเฮ้อรถนะ
หมูมันห้องบินมากตัวละจอง ตัวห้องไปเข้าในกลุ่มไงตัวตัวบินนะเขา
อ่ะตอนนี้ก็ไปหาเลาะยามกับก่อนทุกคน กับใส่แต่เมื่อวานนี่ท่านยาม ซื้อซื้อกับตามแคมดานซื้อไก่ได้ซื้อกระแตได้